น้องโอโซนมาถึงวัดถ้ำเสือแล้วครับ
เอาหนึ่งร้อยครับสวัสดีครับ
ไปชมด้านในกันนะครับ
เอออะไรกันนะครับ
วัดถ้ำเสือตั้งอยู่ที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี แต่เดิมเป็นสำนักสงฆ์ขนาดเล็ก ในบริเวณถ้ำเสือด้านล่างริมเนินเขา ต่อมาชาวบ้านร่วมกันสร้างและบูรณะ จนกลายเป็นวัดใหญ่โตและมีความวิจิตรงดงาม วัดถ้ำเสือยังอยู่ติดกับวัดถ้ำเขาน้อย ซึ่งเป็นวัดจีนตั้งอยู่ด้านหลัง ภายในวัดประกอบด้วยพระพุทธรูปขนาดใหญ่ อาคาร เจดีย์ มีทั้งสถาปัตยกรรมไทย จีน ญี่ปุ่น และผสมผสาน สวยงามมากทีเดียวครับ วันนี้น้องออมสินกับน้องโอโซนจะพักกันที่มนต์เสน่ห์ริเวอร์แควรีสอร์ทแอนด์สปา โดยจองผ่านแอป เป็นห้อง superior เตียงใหญ่ พร้อมอาหารเช้า รวมภาษีและค่าธรรมเนียมแล้วในราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ด้านหน้าที่พักร่มรื่น มีที่จอดรถยนต์ บริเวณจุดเช็คอิน มีโซฟาให้นั่งพัก และบริเวณใกล้ๆจุดเช็คอิน มีบ่อปลาคาร์ฟ มีความสวยงาม เด็กๆชอบกันมากเลยทีเดียวครับ หมายเลขห้องพัก หมายเลขหนึ่งศูนย์สอง เมื่อเปิดเข้าไปภายในห้อง ด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำ มีอ่างล้างหน้าใบใหญ่ ยาสระผม แชมพู เครื่องทำน้ำอุ่น ถัดจากห้องน้ำทางด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอน มีชุดเครื่องนอน ผ้าเช็ดตัวจะถูกบรรจุอยู่ในถุงพลาสติก สะอาดมากๆเลยครับ และภายในห้องพักจะมีทีวี ตู้เย็น ตู้แขวนเสื้อผ้า พร้อมรองเท้าแตะลำลอง วิวของห้องพักเป็นวิวสระว่ายน้ำ มองจากภายในห้อง สวยงาม น้ำน่าเล่นมากทีเดียวครับ ซึ่งสระว่ายน้ำจะแบ่งเป็นสระผู้ใหญ่กับสระเด็ก บริเวณภายนอกโรงแรมจะอยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งอยู่เหนือเขื่อนแม่กลอง มีจุดให้ถ่ายรูป และมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากทีเดียวเลยครับ สำหรับอาหารมื้อเย็น เรามาฝากท้องกันที่ครัวชุกกระโดน ร้านอาหารไทยริมแพ ริมแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศดี อาหารอร่อย ถูกอกถูกใจเด็กๆกันมากเลยครับ ส่วนอาหารเช้าเรามาฝากท้องกันที่ห้องอาหารของโรงแรมครับ ก่อนกลับเราแวะชมสวนดอกไม้ Move to the Mountain Garden ตั้งอยู่ห่างจากวัดถ้ำเสือ สอง กิโลเมตร ด้านหลังติดแม่น้ำแม่กลอง ค่าเข้าชมสวนคนละ ห้าสิบ บาท บัตรค่าเข้าชมสวนสามารถนำไปเป็นส่วนลดซื้อเครื่องดื่มได้ครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.